ปปชเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้กฤษฎีกา มีการพยายามอธิบายเรื่องโครงการจำนำข้าว ที่มันที่มีคำพิพากษาศาล
อืมอืมอืม
ในส่วนของโครงการ
เออ
คือโครงการยังไงมันก็ไม่ผิดอะโครงการมันจะผิดได้ไง
ใช่ใช่
แต่การกระทำต่างหาก การบริหารโครงการ แล้วไปทุจริตฉ้อฉลนะ ความผิดมันอยู่ตรงนั้น แต่เวลานี้เห็นไหม พยายามอธิบายว่าโครงการจำนำข้าว ก็ไม่ผิด โครงการไม่มีวันผิด นะครับ การกระทำในโครงการนั้น แล้วไปเอื้อประโยชน์หรือทุจริตฉ้อฉลนะ หรือผิดกฎหมายไอ้นั่นแหละความผิดมันเกิดตรงนั้น
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยแรงมากนะเพราะว่าอะไรป่ะ ตั้งแต่มีโครงการต่างๆมาโครงการอันเนี้ยเป็นโครงการที่ดีแต่ว่าทำร้ายแรงคือ คือเป็นโครงการที่ตัดโอกาสชาวนาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
เพราะว่า นั่นคือความหวังเดียวเหมือนสุดซอยที่ จะให้เฉพาะประชาชนตอนนั้น
เออ
แล้วก็ แล้วพอพังไง เขาก็ต้องติดคุกไปตายในคุกครอบครัวพินาศย่อยยับเห็นไหมโอกาสเดียว โครงการจำนำข้าวก็เฉกเช่นเดียวกัน ถ้าตรงไปตรงมาเนี่ย นะครับบัดนี้ก็ยังเดินได้ต่อนะ
เดินได้เดินได้
นะครับ คือโครงการเนี่ยนะครับมันถูกต้อง ในเรื่องจำนำข้าวแต่ว่าจะเอาเรื่องโครงการกับการทุจริตฉ้อฉลในการบริหารโครงการและบอกโครงการถูกแต่ไม่อธิบายเรื่องการทุจริตฉ้อฉล
อืม
มิฉะนั้นในพวกนู้นก็จะติดคุกกันทำไม ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดโครงการดิจิตอลวอลเล็ต คือในส่วนของกฤษฎีกาเนี่ยเขาพูดชัด ว่าเรื่องการกู้เงินเนี่ย นะครับ <coughs> ถ้าไม่ผิดกฎหมายนี่ทำได้
เออทำไปเลย
นะครับก็คือหมายความว่าพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง มาตราห้าสิบสาม สี่สิบเก้า ห้าสิบเจ็ด หกเจ็ดเก้า ถ้าไม่ผิดก็ทำไป เขาก็ตอบความกว้าง
อืม
แต่กรณีของปปชเนี่ย ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ส่งเอกสารให้กับทางรัฐบาลนะ
อื
แต่ว่าเป็นเอกสารที่หลุดออกมา
ม อืม
และก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าเป็นของปลอม
ค่ะ
คือเนี่ยนะครับ คือในส่วนของปปชที่มีคุณสุภาปิยจิตติเป็นประธานเนี่ย และในโครงสร้างก็เหมือนเนี่ยนะครับ กรรมการชุดดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ของรัฐบาลและความจริงก็มีมากกว่า ในรัฐบาลที่เป็นคนที่มีศักยภาพมากมาย เขาได้ชำแหละอย่างตรงไปตรงมาที่สุด และชี้ข้ามไปด้วย ไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าหาเสียงไม่ตรงปก
อืม
นะครับเพราะว่าพฤติกรรมพฤติการก็คือว่าจะไม่จะไม่กู้มาแจก
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นส่งสัญญาณแรงเข้าไปอีกนะ
จริงๆเนี่ยยาผีบอกเลยนะ
ยาวๆพี่บอกเลย
ยาผีบอกเลยบอกทางรอดบอกทางอะไรต่างๆที่ทำต่อเนี่ยชัดเจน
อ่า เพราะนี่นะครับถ้าถ้าขยับทำ กกตว่าไง
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องการกู้เรื่อง นะครับ เรื่องจุดคุ้มทุนอะไรนั้น เขาชำแหละอย่างครบถ้วนที่สุดอยู่แล้ว ปัญหาก็คือว่า กล้าว่า จะใจถึงเหมือนโครงการจำนำข้าวหรือเปล่าล่ะ
อืม อืม
เพราะในส่วนปปชเขาเตือนเขาเตือนเรื่องการกระทำนะครับก็คือการบริหารการจัดการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยโครงการนี้หนักกว่าจำนำข้าว
จริงๆถ้าเทียบเอกสารนะ เทียบเอกสารจำนำข้าวที่ปปชเตือนนะกับอันเนี้ย ตอนตอนตอนจำนำข้าวนี่ปปชไม่ได้ลงรายละเอียดให้แบบนี้นะ
ค่ะ
นี่ถือว่าปปชให้รายละเอียดแบบเป๊ะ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 เลยบอกทุกมุมอ่ะ
ครับ คือหมายความว่าบรรยายคำฟ้องไว้สับเสร็จ ว่าจะเจอกันกี่เรื่อง ทีนี้เนี่ยนะครับก็อย่างไรก็ตาม ไอ้คนที่มีหัวใจทั้งหลายเนี่ย กล้าทำหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณกล้าทำเนี่ยนะครับ ก็เอาเสนอเข้าคอรมอเนี่ย
อืม
คอรมอเนี่ยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเนี่ยนะ และคุกแขวนคอในวันนั้นถ้าเอาเข้าคอรมอเนี่ย ผมเชื่อว่าคนขาดพรรคร่วมนี่ขาดเลยนะ ไม่มีใครไปเสี่ยงด้วยหรอกนะครับเอกสารปปชมาอย่างนี้เนี่ย นะครับลองดูดิแล้วมันมันกระดิกไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเอาพฤษภาไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ
ความเป็นจริงก็ควรจะมอบตัวได้แล้ว
อืม
อืม
ยอมรับความจริงเสียเถิด เพราะเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเพราะปปชเขาบอกว่าไม่ได้ กฎหมายเขาบอกว่าไม่ได้ และคุณหาเสียงนะครับหลอกลวงมาตั้งแต่ต้น ถ้าบอกว่าเนี่ยนะครับถ้าบอกว่ากู้มาแจกเนี่ยเชื่อเถอะโครงการนี้คนประนามตีตกมาตั้งแต่ทีแรก
อืม
แต่ว่าที่มันยืนกันมาได้เนี่ยตอนหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าแจกโดยไม่กู้
ใช่
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคุณอธิบายถึงศักยภาพ ความเป็นมาความสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ดูถึงจุดอ่อนเลยนะ
อืม
จุดอ่อนก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน และเนี่ยนะครับทุกโครงการก็ใช้ประชาชนบังหน้าทั้งนั้นนะ คือคนไทยเนี่ยนะครับเป็นคนที่น่าเห็นใจที่สุด คือโครงการเนี่ยนะครับถ้าไม่ ไม่คิดผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย เอาประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย และก็คิดเนี่ยนะครับบนพื้นฐานของความเป็นจริงเพราะโครงการนี้เนี่ยนะพอเข้าไปลึกในโครงการเนี่ย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อืม
อย่างที่เราบอกว่าสินค้าเนี่ยสามราคา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ในการผลิตอะนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนต่าง
เออข้อนี้ปปชเตือนเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมว่าว่าสุดท้ายประโยชน์ไปตกอยู่กับกลุ่ม
อ่า อ่า
กลุ่มทุน
อ่า
อืม
สมมุติว่าถ้าถ้าถ้ารัฐเอา ถ้ารัฐต้องการจะให้ประชาชนเพราะว่าจ่ายของก็เข้าไปร้านค้าเท่านั้นนะ
เออ
ค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่าเทอมใช้หนี้อะไรไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าจ้างเอกชนผลิต
เออ
ใช่ไหม ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการนั้นนั่นเอง
อืม
ถ้าต้องการให้ของมาแจกเท่านั้นนะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยนะครับก็ซื้อได้ก็เท่าที่เห็นนะ นะครับจะกี่ยี่ห้อก็ตามผู้ผลิตมันก็รายเดิมก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
คือถ้าต้องการจะแจกเนี่ยนะครับก็มารับได้ นะครับบริหารการจัดการหรือระบบขนส่งส่งไปเลย
คือใช้ช่วงหนึ่งเลยรัฐบาลเอางบจ้างผลิตเลย
นะ อ่ะ ก็จ้างผลิตก็แค่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ให้เป็น เอ่อให้เป็นราคาสินค้าต้นทุน
อ่าแล้วเนื่องจากว่าสเกลสูงก็
อืม
ใช้วิธีสั่งซื้อเลย
เออ
ก็ไปส่ง
อืม
ถ้าต้องการจะแจกประชาชนและและผลประโยชน์กับประชาชนจริงๆก็เท่านั้น
เพราะเพราะว่าคุณก็ต้องการให้เงินมาสู่สิ่งนี้
อ่ะ
สู่สินค้าอุปโภคบริโภค
อ่ะ
ถ้างั้นก็ทำสินค้าอุปโภคบริโภคซะเลยเออ
อ่ะ ก็
ตรง
ก็ก็ตรง
ตรงเลย
ก็ร้อยหนึ่งสามสิบห้า
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ มันซ่อนอย่างที่ผมบอกว่าไอ้นี่คืออนาล็อก แต่โครงการมันดิจิตอล
เออเออ
เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้จะหนักกว่าจำนำข้าว และเนี่ยนะครับก็จะจบลงที่เรือนจำมีฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ระเหเร่ร่อนไปต่างประเทศกันอีก
อืม
และกลับมาเนี่ยนะครับจะโชคดีแบบชั้นสิบสี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ